สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงกกตูมนะคะ
นี่จ้า
ตอนนี้สาวปานก็มาแล้วนะคะ มาจากกกอกแล้วนะคะ
นะคะ
มีที่เพื่อนนอนแล้วนะคะยะหนิงนอนเมื่อคืนนี้ยะหนิงก็กลัวอยู่เพราะนอนคนเดียวนะคะ
เหรอ
ว้าเหวมากเลยนะคะ นึกถึงคิดถึงบ้านจ้อยจ้อย
เดี๋ยว FC คอมเมนต์ว่า สาวปานเมื่อไหร่จะไปย่าหนิงรออยู่อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ยะหนิงก็เลยให้มีเพื่อนนอนพอดี ก็โทรหาสาวปานเลยเมื่อเช้านี้เห็นไหมกลัวไม่มา
อย่าโทรหาพอดีสาวปานก็ยุ่งอยู่เช้านี้
ใช่ นะคะโอ้ ทีมเอดมิงนะคะ ทีมกกอกก็มากันนะคะ วันนี้นะคะ
จะอัปเดตเนาะห้องน้ำของป้านะคะให้เห็นเนาะเดี๋ยวเราจะไปบุกบ้านไทยบ้านนอกกันนะคะ ดู
นี่
นะคะ
ห้องน้ำก็มาเข้าห้องน้ำป้านะคะ
เอาห้องน้ำป้าตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ ป้าบอกให้เข้ามาห้องนี้อาบน้ำตรงนี้นะคะ และ ที่นอนเราก็นู่นมันก็ใกล้เห็นไหมน่ะ นี่ตัวดำๆนี่ ถังดำๆนี่ ของไทยบ้านนอกนะ
อ๋อหลังนี้
หลังแรกนี่แหละ ตัวนั้นก็ของป้าคำใสติดกันกับป้าคำใสเลย
จ้ะ
ดีแต่ว่าเมื่อคืนนี้
มาจะเอ็มนี่เหรอห้องน้ำ
อยู่ป้า นี่จะเอ็มใช่นี่แหละห้องน้ำ
จ้ะ
เสร็จแล้วเหรือห้องน้ำนะ โอเคเลยเมื่อคืนนี้อาบน้ำไม่ได้มาเปิดน้ำน้ำไม่ไหลไม่ออก
เราจะมาอัปเดตห้องน้ำให้ดู
นี่ตรงนี้
จะทำไม่ โอ้
ตัวนั้นของป้าคำใส
อยู่ตรงกลางเลย
มาเข้ามาดู
เข้าทางไหน
เข้าทางหลังนะ
ดูว่าเข้าทาง
ถ้าไทยบ้านนอกมาไทยบ้านนอกก็จะนอนเต็นท์นี้ เขาก็จะนอนเต็นท์นี้ข้างนอกนี้ เราก็ขอยึดข้างในเลยแหละ นี่
ไทยบ้านนอกช่างใจดีเฉลือเกิน
แล้วก็
ย่าหนิงมาประเดิมเป็นหญิงสาวคืนแรกนะ
คืนแรกมาประเดิมเลย
ชุกไปข้างหน้า
เอา แล้วใครห่วย
ก็บอกให้ชุกไปข้างหน้า
โอ้ยขนาดค่อยมานอนอยู่แล้วนะนี่
มันดูก็ออกก็ต้องดันไปข้างหน้า
นี่นะคะ อันนี้ก็กางเต็นท์กว้างมากเลย
โอ้ ยนอนนี่แหละ
แล้วข้อสาปานก็ปูตรงนั้น หรือว่าสาปานจะตรงนี้
นอนนี่ก็ได้
เราก็จะรื้อตรงนี้
นอนนี่ก็ได้
ถ้านี้เราก็หามไอ้นี่มานี่
เสื้อใครนี่
ฮะ
เสื้อใคร
เสือค่อย
บอกอ๋อ
เอาเสือมาด้วย
สาดนี่แหละ
ลุงพลเห็นเสือค่อยโอ๊ย เสือหมอนโอ้มาจะคืนเนาะว่าสั้น
จ้ะ เอานี่มาใครคอยแล้วเอามา
ค่อยเอามาให้แล้ว
จ้ะขอบคุณค่ะนี่นะคะ
จ้ะ ค่อยมาเตรียมท่าแล้ว
เอามา
ว่าพาเจ้ามานอนตรงนี้
เต็นท์นี้ก็พอดีเลยเนาะนอนคนเดียว
ใช่นอนคนเดียวพอดีเลยค่อยก็จะไปหาอะไรมาปูจากนี่ไป
จ้ะ
ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรมาปูนี่แหละนอนนี่แหละค่อยก็
ใช่ ก็ โอ้ยถ้าเจ้าไม่นอนนี่มันก็นี่
นี่ จะก็ชุบไปอีกหน่อยนึงแล้วก็ค่อยนอนก็ได้นี่ก็นอนกระดาษก็ได้
เดี๋ยว ใช่ของค่อยก็เอาขยับมานี่
จ้ะนั่นแหละโอเคเข้าใจรู้เรื่องขอบคุณนะคะพี่ไทยบ้านนอกนะคะ
นั่นแหละ ดูเรื่อง
นี่นะคะเดี๋ยวจะได้มานอนตรงนี้แล้วนะคะ
ขอบคุณพี่ไทยบ้านนอกอะไร
คืนนี้มานอนเป็นเพื่อนย่าหนิงนะคะ
ขอบคุณลุงนั่นแหละให้เรามานอน
ขอบคุณ ป้านะคะที่ให้ นะคะ
ใช่
ด้วยนะคะลุงก็ เรากลัวเรานี่เนาะ
เออลุงบอกว่า นี่นะคะ ก็ยายหนิงพาสาวปานมาดูแล้วนะคะ ที่พักที่นอนนะคะ เราก็จะนอนด้วยกันนะคะ และห้องน้ำนะคะ นี่ก็ห้องน้ำที่เราจะมาเข้าห้องน้ำก็ใกล้ๆนะคะ ห้องน้ำป้าใกล้ๆเองนะคะ
ตั้งแต่นอนใจเมื่อคืนนี้
สวัสดีค่ะพี่
นอนไหนเมื่อคืนนี้น่ะ
<laughs> นอนบ้านไทยบ้านนอก
โอ้บอก
นั่นแหละพาสาวปานไปดูแล้วที่นอนนู่น
โอ้
ลมไม่พัดเลย ลุงบอกว่าเขาไปนอนตรงนั้นแหละ
บอก
เอาค่อยกางเต็นท์นอน
เอาไปนอนด้วยกันไหมตอนแรงไปนอนที่บ้านนางรำไปไหม
ไม่นอนตรงนี้แหละสบายแล้วคักสาวปานก็ไปเห็นก็อยากนอนด้วยเล้ยไทยบ้านนอกเขานอนข้างนอก
โอ เออถ้าเรามีเต็นท์ก็โอเคอยู่
ใช่มีเต็นท์
เออยายหนิงเอาเต็นท์มาใช่ไหม
ไม่มีเต็นท์ก็มันเป็นห้องแล้ว
บอก
ค่อยมีเต็นท์อยู่ค่อยเต็นท์มา
โอ้ห่วย
แล้วก็สาวปานก็นอนข้างค่อยก็เป็นห้องอยู่แล้ว
เหรอ
เออ เราไม่ได้เวลาค่อยไปนอน
มันนอนได้ไหมล่ะมันนอนได้ไหมหลายๆคนอ่ะ
ฮะ
มันนอนได้ไหมหลายๆคนล่ะ
ก็เข้าไปดูไปค่อยพาไปดู
ถ้านอนได้เรานอนนี่เลยไหมล่ะ
เออ ไปดูนอนได้
เราก็มันจะได้อบอุ่น <laughs> โอ้
นอนได้ไป ดูไปค่อยจะพาไปดูอีก
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
เออไป ไปค่ะ ตอนนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้ก็พา ไอ้สาวปานไปดูบ้านไปดูห้อง
เที่ย
ไปดูที่นอนนะคะ ไปดู บ้านไทยบ้านนอกเราก็จะไปนอนกันตรงนั้นนะคะ แล้วก็ พาแม่พีนะคะ ไปดูก่อนนะคะ
จ้า
ไปแม่พีก็จะไปดู
จัดให้ เดี๋ยวเราก็ไปสุดแล้วก็ไปปลูกต้นไม้
ก็ นี่ค่ะ ลืม น้ำก็ออกสบายแล้วนะนี่แม่พีมีน้ำอุ่นอาบด้วย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโอ้ห้องน้ำป้าเสร็จแล้ว
นะคะ ใช่เสร็จแล้ว
โอ้โหสุดรู้เลยจะเนียงเดียวเยี่ยมเยี่ยมมองมองก่อน
ค่ะ ใช่ข้างในยิ่งสุดหรู
โอ้
แล้วเสียงอะไรเนี่ย
เขาอยู่ข้างน้ำ
เหรอ เอ้ามีเสียงอยู่ห้องน้ำอีก
<laughs> โอ้ สุดหรูเลยนะเนี่ย
ใช่สุดรู้เลย
โอ้พอบอกว่าโอ้เข้าห้องน้ำลุงสุดฟิน
โอ้
นั่งแบบฟินฟิน
เหรอเปิดเข้าดูข้างในสินี่ ไม่ข้างในนี่
ห้องนี้
ห้องนี้ห้องนั้นไม่เปิดหรอก
โอ้ยแต่ขี้เกียจเปิดเลยมันเขาอันนั้น
โอ้ เหรอเขาปิดคักบ่เอาไป
บอแล้วนี่เขากระพันอันนั้นมันลมมันตีนะมันพัดตึ้งพัดตึ้งอ่ะ
อ๋อ ไป เหรอ
โอ้นี่ค่ะวันนี้ก็เห็น ป้าเอาเครื่องซักผ้ามาด้วยนะ
โอ้จังเนี่ยป้าเอาไว้แล้วนุ่น
วันนี้ นี่นะคะ เออทำแบบนี้ก็ดีเนาะเจ๊หนิงเนาะที่ตากผ้าแบบนี้น่ะ
ดีสิ ใช่ดี
ข้างหลังน่ะ
ดีมากเลย
อืม
อ๋อออกแบบไว้เดี๋ยวเตรียมไว้เดี๋ยวไปทำที่บ้านเราแต่ก็เยอะนะ
โอ้ ใช่
อ๋อหมดเยอะนะคะ
ค่ะโอ้
นี่ค่ะ
อันนี้บ้านลุงพันธุ์ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ลุงพันธุ์เขาจะนอน
อ๋อเมื่อคืนแสดงว่าย่าหนิงนอนที่บ้านลุงพันธุ์
เขาจะนอนข้างนอกใช่
ใครนอนเนี่ยย่าหนิงเหรอ
ลุงพันธุ์
บอก
ลุงพันธุ์เขาจะนอนตรงนี้ถ้าเขามาเขาก็นอนตรงนี้
โอ้ บอก
น่ะนี่ย่าหนิงนอนตรงข้างใน
อื ม
นี่ข้างในนี้
โอ้แมนมันก็อุ่นดี
เนี่ยมันก็ห้องน้ำก็อยู่หั่น
โอ้ย ไม่ต้องใช้เต็นท์ก็ได้
เหรอใช้ศาสตร์บ่
อืม เราแค่ปูอันนี้เราก็นอนกันเลยเนี่ย
ใช่ ถ้าแม่พีมานี่ก็เอาตัวนี้ออก
อืม
เนาะ เออให้เขา
ไม่ออกก็ได้ย่ามันจะนอนตรงนี้ได้อยู่เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวถาม
ได้ตัวนี้ เก็บตัวนั้นมาเนาะ
ปรึกษาย่าชีว่ายังไงดีเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะได้ช่วยทำกิจกรรมที่นี่นะแบบมืดเลยเราก็ได้ทำช่วยเขาน่ะนะ
ใช่ ใช่ตอนค่ำเราก็ทำได้ค่ำๆมืดๆก็อาบน้ำแล้วก็มานอนนี่
แมน อืม นั่นแหละ
ง่ายดี
ก็มันก็อุ่นอยู่เพราะว่ามันก็มิดชิดอยู่เนาะถึงจะยัง้ไม่เสร็จพักก็เนี่ย
โอ ใช่
โอ้ดูลมตีบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
มันก็อุ่นอยู่นะเมื่อคืนนี้ค่อยนอนคนเดียวอยู่ที่นี่สบายมากเลย
อื ม
อ่า
เขาก็ค่อยมีเต็นท์แต่เขาก็ไม่ได้ถือมา
จ้ะ
เพราะว่า
เอาไม่ใช้เต็นท์ก็ได้เนาะ
คุยกัน ไม่ใช้ก็ได้มันไม่มียุงหรอก
เอาสาดมาปูใช่
โอ้
นี่นะคะ
บ้านลุงพันธุ์นะคะถึงจะยังไม่เสร็จนะคะเรียบร้อยก็น่าอยู่นะ
ใช่ ค่ะทีแรกไม่มีที่นอนลุงให้มานอนที่นี่ นี่นะคะ
ตอนนี้นะลุงพันธุ์นะคะก็
ค่ะ
ให้ ไปนอนด้วยกันที่นู่นหรือบ้านนางรำทั้งย่าหนิงและสาวปานด้วยแหละเพราะว่าน่ะไปนอนด้วยกัน
อ่า ใช่
มันจะได้อบอุ่น
ใช่
เพราะว่าขากลับแล้วก็กลับไปพร้อมแอดมินแล้วก็
แล้วก็
ให้เขาจอดแล้วทีนี้ตอนเช้าเขามาเราก็มากับเขา
เออ นี่ดูสิห้องน้ำก็ง่าย
อืม
สำหรับที่เราจะทำ
ตรงนี้ใช่ไหมมาเข้าของบ้านลุงเนาะ
กินข้าวก็กินที่โรงครัวไอ้กลางนั้น
อืม
ทำซื้อกินกินแล้วก็มาอาบน้ำกันนอนนี่อุ้ยสบายกว่า
เราก็นึ่งข้าวหุงข้าวเนาะ
ใช่สบายกว่ามัน
อบอุ่นมันอบอุ่นดีด้วย
วิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม
อืมใช่
โอ้
อืม
ข้างในนะ นี่ค่ะคลิปนี้ก็
เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองถาม
ค่ะ
ย่าอาชิก่อน
จ้ะ
ว่าจะเอายังไงแต่ที่แรกก็กลัวว่าชวนย่าห้องน้ำป้าก็เสร็จแล้วเนาะ
จ้ะ ค่ะ ใช่ห้องน้ำป้าก็เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ